เรียนคณะกรรมการการประเมินการขอมีขอเลื่อนวิทยาฐานะ ดิฉันนางสาวภัทรานิษฐ์ ชนะภูมิ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านนาเลิง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขตหนึ่ง ขอเลื่อนวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษค่ะ ประวัติของโรงเรียน โรงเรียนบ้านนาเลิงตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง หมู่ สอง ตำบลโนนขมิ้น อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภู เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสองจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สองร้อยห้าสิบหก คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบแปด คน ดิฉันได้รับมอบหมายให้จัดการเรียนการสอนในกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม และวิชาวิทยาการคำนวณ การเรียนรู้ตามไฟล์ดีทัศน์การเรียนรู้ดังนี้ค่ะ วิทยาศาสตร์เป็นวิชาที่มีบทบาทสำคัญในการสร้างองค์ความรู้พัฒนาเทคโนโลยี นวัตกรรม พัฒนาความรู้ด้านเนื้อหาวิทยาศาสตร์ ดังนั้นการสอนวิทยาศาสตร์ในโรงเรียนจึงต้องให้ความสำคัญกับการพัฒนาความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ ควบคู่ไปกับการพัฒนากระบวนการคิดเชิงวิทยาศาสตร์ เพื่อให้บรรลุจุดมุ่งหมายของการศึกษาวิทยาศาสตร์อย่างแท้จริง ซึ่งการคิดเชิงวิทยาศาสตร์ คือกระบวนการคิดหรือสืบค้นหาคำตอบ ที่ยึดหลักการและเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ โดยมีหลักฐานเชิงประจักษ์มาประกอบเหตุผล ที่เกิดจากทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ เพื่อนำไปสู่การหาคำตอบของปัญหา ดังที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาแห่งชาติได้ระบุว่า ถ้าทุกคนมีการคิดเชิงวิทยาศาสตร์ และมีความรู้พื้นฐานด้านวิทยาศาสตร์ จะช่วยให้สามารถนำไปประกอบการตัดสินใจได้อย่างมีประสิทธิภาพ เห็นได้ว่าวิชาวิทยาศาสตร์นั้นเป็นวิชาที่มีความสำคัญเป็นอย่างมาก ทางโรงเรียนบ้านนาเลิงจึงได้ให้ความสำคัญกับการจัดการเรียนการสอนในวิชาวิทยาศาสตร์เป็นอย่างมากค่ะ แม้ว่าวิชาวิทยาศาสตร์จะมีความสำคัญเป็นอย่างมาก แต่การจัดการเรียนรู้ในรายวิทยาศาสตร์ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร เห็นได้จากการสอบการทดสอบความสามารถของนักเรียนจากการทดสอบระดับขั้นพื้นฐานหรือ โอเน็ต ระดับชาติ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ของนักเรียนโรงเรียนบ้านนาเลิงหลายปีที่ผ่านมาจนกระทั่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่ามีคะแนนเฉลี่ยต่ำกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับเขตและระดับประเทศ โดยเฉพาะสาระที่สอง วิทยาศาสตร์กายภาพ มาตรฐาน วแหวน สองจุดหนึ่ง เข้าใจสมบัติของสสาร องค์ประกอบของสสาร ความสัมพันธ์ระหว่างสมบัติของสสารกับโครงสร้างและแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาค หลักการและธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลงสถานะของสสาร การเกิดการละลาย การเกิดปฏิกิริยาเคมี ซึ่งควรเร่งพัฒนา ทางโรงเรียนบ้านนาเลิงเองได้ตระหนักถึงปัญหาดังกล่าว จึงมอบหมายให้กับคุณครูในรายวิชาวิทยาศาสตร์แก้ปัญหาดังกล่าว ดิฉันได้ทำการปรึกษารวมกับคณะครูในกลุ่มสาระโดยการทำกิจกรรม พี แอล ซี ค่ะ เพื่อการเพื่อทำการถอดบทเรียนการจัดการเรียนการสอนโดยร่วมการศึกษาหาข้อมูล การจัดการเรียนการสอนที่จะทำให้การจัดการเรียนการสอนประสบความสำเร็จจากปัญหาข้างต้น ดิฉันได้ศึกษาวิธีการจัดการเรียนรู้ที่จะช่วยให้แก้ปัญหาดังกล่าวได้ พบว่าการจัดการเรียนรู้แบบเชิงรุก Active Learning เป็นกระบวนการเรียนการสอนที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมในชั้นเรียน สร้างปฏิสัมพันธ์ระหว่างคุณครูกับผู้เรียน มุ่งให้ผู้เรียนลงมือปฏิบัติ โดยมีคุณครูเป็นผู้อำนวยการและให้ความสะดวก สร้างแรงบันดาลใจ ดูแลแนะนำ จัดวิธีการเรียนรู้และแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายให้กับผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างมีความหมาย สร้างองค์ความรู้ให้มีความเข้าใจ สามารถคิดวิเคราะห์สร้างสรรค์ผลงานที่มีสมรรถนะที่สำคัญ ทักษะชีวิต บรรลุเป้าหมายการเรียนรู้ตามช่วงวัย และการจัดการเรียนรู้แบบวัฏจักรการเรียนรู้ เจ็ด ขั้นหรือ เจ็ด อี ก็เป็นรูปแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุกแบบ Active Learning ซึ่งมีความน่าสนใจก็คือเป็นรูปแบบการจัดการเรียนรู้ที่มีกิจกรรมช่วยให้นักเรียนได้พัฒนาการเรียนรู้ทางด้านพุทธิพิสัย ทักษะพิสัย จิตพิสัย ไปพร้อมๆกัน เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างสนุกสนาน สร้างองค์ความรู้โดยมีความเข้าใจ ความคิด วิเคราะห์ สร้างสรรค์ผลงาน การจัดการเรียนรู้ตามรูปแบบวัฏจักรการเรียนรู้ เจ็ด ขั้น ก็เป็นการสอนที่เน้นการถ่ายโอนความรู้และความสำคัญเช่นการตรวจสอบความรู้เดิมของเด็ก เป็นสิ่งที่คุณครูละเลยไม่ได้ การตรวจสอบความรู้เดิมของเด็กจะทำให้ผู้คุณครูได้พบว่าผู้เรียนรู้อะไรก่อน ที่จะเรียนรู้ในเนื้อหาในบทต่อไป แล้วก็จะช่วยให้การเกิดการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ ขั้นตอนของการจัดการเรียนรู้ เจ็ด อี หนึ่ง ตรวจสอบความรู้เดิม สอง เล้าความสนใจ สาม สำรวจความและก็ค้นหา สี่ อธิบาย ห้า ขยายความรู้ หก ประเมิน และ เจ็ด นำความรู้ไปใช้ค่ะ จากที่ได้กล่าวมาข้างต้นดิฉันจึงสนใจที่จะจัดการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ในรูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบวัฏจักรการเรียน เจ็ด การเรียนรู้ เจ็ด ขั้นหรือ เจ็ด อี ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ในหน่วยที่ ห้า สารบริสุทธิ์ เรื่องโครงสร้างอะตอม เพื่อพัฒนาการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ของนักเรียนตามไฟล์ดีทัศน์ที่ปรากฏค่ะ ดิฉันได้ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning รูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบสืบสอบความรู้ เจ็ด ขั้น หนึ่ง ดิฉันได้ทบทวนความรู้เดิมของนักเรียน โดย ในเรื่องของส่วนประกอบของสารบริสุทธิ์โดยการเล่นเกมคาฮูทค่ะ ในเรื่องสารบริสุทธิ์ม หนึ่ง ค่ะ ขั้นที่สอง ดิฉันได้ทบทวนความรู้เพิ่มเติม ตั้งคำถามให้นักเรียนช่วยกันตอบคำถามเรื่องสารบริสุทธิ์ ความแตกต่างของธาตุและสารประกอบ เพื่อให้นักเรียนเห็นข้อแตกต่าง การเรียนรู้ที่มีการพัฒนาขึ้น ดิฉันได้ทำแบบทดสอบก่อนเรียนผ่านเว็บไซต์ WordWall ให้นักเรียนได้ทำแบบทดสอบ ดิฉันได้สร้างความสนใจโดยให้นักเรียนได้ดูวิดีโอเรื่องอะตอม หลังจากที่นักเรียนได้ดูวิดีโอแล้ว ดิฉันก็ได้ตั้งคำถามให้นักเรียนช่วยกันค้นหาว่าอะตอมมีขนาดเล็กแค่ไหน และภายในอะตอมประกอบไปด้วยอะไรบ้าง และให้นักเรียนได้ยกตัวอย่างเพื่อให้เห็นภาพค่ะ ขั้นที่สาม จากนั้นดิฉันได้ให้นักเรียนสืบเสาะหาความรู้ในแบบจำลองอะตอมของนักวิทยาศาสตร์ ห้า ท่าน ขั้นตอนนี้นักเรียนจะได้สำรวจและค้นหาความรู้ด้วยตัวเอง ผ่านใบความรู้ผ่านโทรศัพท์มือถือ เพื่อใช้ในการสืบค้นทางอินเทอร์เน็ต เสริมด้วยหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์ สสวท ค่ะ นักเรียนได้ลงมือทำกิจกรรมตามข้อกำหนดที่คุณครูได้มอบให้ นักเรียนร่วมกันสร้างแบบจำลองในกระดาษชาร์ตที่คุณครูได้เตรียมไว้ พร้อมกับบูรณาการฝาขวดน้ำที่มาจากโครงการ Zero Waste School เพื่อนำมาประยุกต์ใช้ในกิจกรรม ซึ่งทำให้นักเรียนเห็นคุณค่าของสิ่งแวดล้อม ฝึกการใช้วัสดุอย่างคุ้มค่าตามหลัก สาม อาร์ และมีความคิดสร้างสรรค์ในการตกแต่งแบบจำลองอะตอมง่ายๆ ได้รายละเอียดครบตามเป้าหมายที่คุณครูกำหนด ขั้นที่สี่ นักเรียนและคุณครูอภิปรายลงข้อสรุปในแบบจำลองอะตอมนำมาเสนอหน้าชั้นเรียนค่ะ ขั้นที่ห้า ดิฉันได้ให้นักเรียนสรุปเนื้อหาคุณครูก็สุ่มถามประเด็นดังกล่าว เพื่อเสริมความรู้ให้กับนักเรียนไปขยายความรู้ ขั้นที่หก ดิฉันได้มอบหมายงานให้นักเรียนได้ทำแผนผังความคิดเรื่องโครงสร้างอะตอมและแบบจำลองอะตอมของนักวิทยาศาสตร์เพิ่มเติมในชั่วโมงถัดไปค่ะ และให้นักเรียนทำแบบทดสอบหลังเรียนเพื่อทบทวนความรู้ที่ได้มาใหม่ และประเมินตนเองว่านักเรียนภายหลังจากการเรียนรู้แล้วเขามีความรู้มากขึ้น ขั้นที่หก ขั้นประเมินดิฉันได้ประเมินผู้เรียนด้วยแบบทดสอบหลังเรียน ด้วยโปรแกรม WordWall นะคะ มาประเมินผล ความรู้ผู้เรียนให้เกิดความน่าสนใจและเพื่อไม่ให้น่าเบื่อ ทั้งนี้การประเมินที่หลากหลาย เช่น แบบทดสอบรายบุคคล ทั้งก่อนเรียนหลังเรียน แบบประเมินแผนผังความคิดหรือชิ้นงาน แบบประเมินการนำเสนองาน แบบประเมินการทำกิจกรรมกลุ่มค่ะ ขั้นที่เจ็ด ดิฉันได้มอบหมายให้นักเรียนทำผลงานที่นักเรียนทำในกิจกรรมไปจัดบอร์ดนิทรรศการเพื่อสร้างองค์ความรู้ให้กับบุคคลที่มีความสนใจและนักเรียนทุกคนในโรงเรียนในห้องศูนย์การเรียนรู้ Zero Waste School ของโรงเรียนบ้านนาเลิงค่ะ จากกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ การจัดการเรียนการสอนแบบสืบสอบ เจ็ด ขั้นตอน กระตุ้นการเรียนรู้ Active Learning พบว่านักเรียนได้เรียนรู้อย่างเข้าใจ สามารถบูรณาการความรู้ เชื่อมโยงความรู้พื้นฐานนำไปใช้ในชีวิตประจำวันและนักเรียนได้พัฒนาความคิดทักษะ นักเรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด การสื่อสาร การคิด การใช้ทักษะชีวิต การใช้เทคโนโลยีอย่างคุ้มค่า สำหรับวันนี้ดิฉันขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการ ทุกท่านที่ได้ร่วมฟังแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ เพื่อริเริ่มพัฒนาการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนในครั้งนี้ ดิฉันขอขอบคุณค่ะ